ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ที่ 3 กรกฎาคม 2563 บัดนี้ ถึงเวลารายการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 96.75 วันนี้ เป็นชั่วโมงที่ 9 ชั่วโมงที่ 9 ของพระไตรปิฎกเล่มที่ 14 เล่มที่ 14 นั้นมีอรรถกถาอธิบายความมี2เล่ม คือเล่มที่ 22 เล่มที่ 23 ผู้บรรยายได้สลับย้ายพระสูตร ให้มีเนื้อความเป็นหมวดหมู่เดียวกัน คือหนึ่ง เรื่องของอาเนญชาสมาบัติ สมาธิที่ทำให้วิญญาณไปเกิดตามลำดับภพภูมิ 2 ปุถุชน ถึงจะเป็นปุถุชนคนธรรมดาก็สามารถที่จะหยุดภพได้ 3 สมังคี ความพร้อมเพรียงแห่งการที่จะอุบัติบังเกิดขึ้นมี5อย่าง 4 ธรรม 5ประการ ที่ทำให้ปฏิสนธิ ต่อเนื่องจากชาติหนึ่งไปหาอีกชาติหนึ่ง 5 สาเหตุที่เรียกภูเขาว่าภูเขาอิสิคิริ 6 อาณาเขต3อย่าง 7 เป็นพระสูตรที่ย้ายมาจากสรายตนวัง เรื่องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีถึงแก่กรรม 8 คนที่ชื่อว่าโมคคลานะมี3คน คือพระมหาโมคคลานะ แล้วก็ 9 พราหมณ์ชื่อว่าโคปกะโมคคลานะ ผู้ที่เป็นสหายของวัสสการพราหมณ์ ถามว่าในเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ให้ตั้งบุคคลผู้มีธรรม10ประการเป็นใหญ่ 10 พราหมณ์ชื่อว่าคณกะโมคคลานะจะบรรยายในชั่วโมงนี้ เป็นผู้ถามลำดับ การศึกษาและการปฏิบัติ 11 โลกามิตร 12 เหตุที่เรียกว่าขันธ์ 13 อสัตตบุรุษ ไม่รู้จักอสัตตบุรุษด้วยกัน เหมือนกับคนตาบอดนอนคุยกันในตอนกลางคืน จะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายก็เป็นคนตาบอด 14 ฌานสมาบัติของพระสารีบุตร 15 วิธีการทดสอบ ว่าท่านได้เป็นพระอรหันต์หรือไม่ 16 ธรรมของสัตตบุรุษและอสัตตบุรุษ ทั้งหมดที่ว่ามานี้จะใช้เวลา 14 ชั่วโมงจบ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของพระสูตรข้อที่93มีชื่อว่าคณกะโมคครานสูตร ว่าด้วยการศึกษา และการปฏิบัติเป็นไป ตามลำดับ ข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่ปราสาทของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ในพระวิหารบุพารามกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพราหมณ์คณกะโมคครานะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ถามถึงสารสุขทุกข์ติบ เป็นจังดอยอยู่ดีสบายบ่ ความเจ็บบ่ได้ใกล้ความไข้บ่ได้มีดอกว่า ทักทายปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้าตามธรรมเนียม ก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดม ตัวอย่างปราสาท ของมิคารมันดาหลังนี้ ย่อมปรากฏว่า มีการศึกษา โดยลำดับ การกระทำการปฏิบัติโดยลำดับ จนกระทั่งโครงร่าง ของบันไดชั้นล่าง แม้พวกพราหมณ์เหล่านี้ก็ปรากฏว่า มีการศึกษาโดยลำดับมีการกระทำโดยลำดับ คือในเรื่องของการเล่าเรียน แม้พวกนักรบเหล่านี้ก็ปรากฏว่า มีการศึกษาโดยลำดับ มีการกระทำโดยลำดับ ในเรื่องของการเล่าเรียนเหมือนกัน แม้แต่พวกนักรบ ก็ปรากฏว่า มีการศึกษา ในเรื่องของการใช้อาวุธไปโดยลำดับ แม้พวกข้าพระองค์เป็นนักคำนวณ มีอาชีพหน้าที่ในการคำนวณก็ปรากฏว่ามีการศึกษาไปโดยลำดับ เพราะพวกข้าพระเจ้าได้ลูกศิษย์แล้ว เริ่มต้นให้นับอย่างนี้ว่า 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10ให้นับไปจนถึงจำนวน100ข้าแต่ท่านพระโคดม พระองค์ มีความสามารถ อาจหารสำคัญเจ้าวะ อาจไหมหนอเพื่อที่จะบัญญัติการศึกษาการกระทำการปฏิบัติโดยลำดับ ในธรรมวินัยนี้ให้เหมือนอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ บ่อยากเว้า เดี๋ยวซ้ำคุย เรานี่แหละอาจที่จะบัญญัติการศึกษาการกระทำการปฏิบัติโดยลำดับในธรรมวินัยนี้ได้ เปรียบเสมือนคนฝึกม้าผู้ฉลาด ได้ม้าชาในตัวงามแล้ว เริ่มต้นทีเดียว ให้กระทำสิ่งที่ควรทำในบังเหียน เฮ้ยซ้ายซ้ายขวาขวาก่อน ต่อไปจึงให้กระทำในสิ่งที่ควรทำ ยิ่งยิ่งขึ้นไปฉันใด ดูก่อนพราหมณ์ฉันนั้นเหมือนกันแล ตถาคต ได้บุรุษที่ควรฝึกแล้ว เริ่มต้นย่อมแนะนำอย่างนี้ว่า เฮ้ยพระใหม่พระใหม่มาหยิบลอตเตอรี่ให้สักคู่ดิ ไม่ใช่ไม่มีว่าเองอันนี้ มาเข้ามา มาเถิดท่านจงเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาติโมกขสังวรถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรอยู่ จงเป็นผู้เห็นว่าเป็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อยแม้แต่คิดก็อย่าได้คิดนะ สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิด ในเมื่อภิกษุเป็นผู้มีศีลแล้ว จึงให้สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย แล้วพระตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกว่า เอ้ย ไหว้พระเสียก่อนไหว้พระเสียก่อนจิตไม่สับสนจะได้นอนฝันดี มาเถิดเธอจงเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย เห็นรูปด้วยจักขุฟังเสียงด้วยโสตะดมกลิ่นด้วยฆานะ ลิ้มรสด้วยลิ้น จงอย่าถือเอาโดยนิมิต อย่าถือเอาโดยอนุพยัญชนะ ปิดประตูไว้ อย่าให้กระแสอารมณ์ฟุ้งซ่านเข้ามาข้างใน จงปฏิบัติเพื่อสำรวมระวังจักขุอินทรีย์โสตอินทรีย์ฆานอินทรีย์ อันมีการเห็นรูปมีการฟังเสียงเป็นเหตุ บุคคลผู้ไม่สำรวม ซึ่งบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่ จะเพึงถูกอกุศล บาปธรรม คืออภิชฌา และโทมนัสครอบงำได้ ดูก่อนพราหมณ์ในเมื่อภิกษุ เป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายได้แล้ว ตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปว่า มาจังซีรามาดีแล้ว เธอจงเป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะ คือการบริโภคอาหารพิจารณาโดยแยบคาย ว่าเราบริโภคไม่ใช่เพื่อจะเล่นมิใช่เพื่อจะมัวเมา มิใช่เพื่อจะประดับมิใช่เพื่อจะตกแต่งร่างกาย บ่ได้กินให้มันเท แต่ได้บริโภคเพียงเพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ เพื่อให้ชีวิตเป็นไปได้เพื่อจะบรรเทาความลำบากเพื่ออนุเคราะห์แก่พรหมจรรย์เท่านั้น ด้วยอุบายนี้เราจะป้องกันเวทนาเก่า ไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น และความเป็นไปแห่งชีวิตอันไม่มีโทษ ความอยู่สบายจักมีแก่เรา กินพอให้มีกำลัง พอได้เว้าพระไตรปิฎกสู่กันฟัง ในเมื่อภิกษุเป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะได้แล้ว ตถาคตย่อมแนะนำเธอยิ่งยิ่งขึ้นไปว่า มาดู มาทำไม เธอจงเป็นผู้ประกอบเนืองๆ ซึ่งความเป็นผู้ตื่นอยู่ ถ่ายอยู่ซื่อๆบ่ได้เห็นหยัง มาซอยกันสวดมนต์มา คือชงชำระจิตเนี่ยให้บริสุทธิ์จากอาวรณียธรรม ด้วยการเดินจงกรมและการนั่งตลอดวัน ตลอดปฐมยามแห่งราตรี สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดแลง พึงเอาเท้าซ้อนเท้า มีสติรู้สึกตัว ทำความหมายมันว่าจะลุกขึ้น ทบทวนสักก่อนที่จะออกมาบรรยายไหม ไว้ในใจแล้วจึงสำเร็จสีหาไสยาสน์โดยข้างเบื้องขวาตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรี จงลุกขึ้น ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอาวรณียธรรม ด้วยการไตรตรองธรรม ด้วยการเดินจงกรมการนั่งตลอดปัจฉิมยามแห่งราตรีเถิด ในเมื่อภิกษุเป็นผู้ประกอบเนืองๆซึ่งความเป็นผู้ตื่นอยู่ ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดเธอจงเป็นผู้ ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ทำความรู้สึกตัวในการก้าวไปในการถอยกลับในการเลี้ยวในการดูในการงอแขนในการเหยียดแขนในการทรงผ้าสังฆาติบาจีวร บ่แม่นว่าตื่นขึ้นมามีเรื่องให้ด่ากันโลดบ่แม่นเด้อ ดูก่อนพาลในเมื่อภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะได้แล้ว ตถาคตย่อมแนะนำมายิ่งๆขึ้นไปอีกว่า มองพุ่นนะดี ดีเจ้าเอ้ย มาเถิดเธอจงเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำและป่าช้า ภิกษุนั้นจึงเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำและป่าช้า เธอกลับจากบิณฑบาต ภายหลังเวลาอาหารแล้ว ก็จะนั่งขัดสมาธิตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า ละอภิชฌา ละการเพ่งเล็งต่อโลกแล้ว ก็จะมีใจปราศจากอภิชฌาปราศจากโลกามิตรอยู่ ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอภิชฌาได้แล้ว ละโทษคือพยาบาทปองร้ายแล้ว ดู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 ทำ จะดูมันทำไมนักหนา ขอให้เป็นผู้มีจิต ไม่มีความพยาบาท อนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และภูตผีปีศาจทั้งหลายเถิด ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความชั่วคืออพยาบาทได้ ละถีนมิทะ ความง่วงเหงา หาวนอนแล้ว เป็นผู้มีจิตปราศจากถีนมิทะมีอาโลกสัญญาสำคัญว่าสว่างสว่าง ศีลธรรมนำสุขสันต์ได้พบพระนิพพานดูเข้าทีนะ ชื่อว่าชำระจิตให้บริสุทธิ์จากถีนมิทะ ละความฟุ้งซ่านและความรำคาญเสียมีจิตสงบในภายในอยู่ ถอนลูกเดียว ถอนจังสี่มันต้องถอน เธอขั้นถอนนิวรณ์5ประการ อันเป็นเครื่องทำใจให้เศร้าหมอง เป็นตัวทำปัญญาให้ถดถอยกำลังนี้ได้แล้ว จึงสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม เข้าปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกต้องเข้าใจคำว่าวิเวกด้วย น้ำมันสั่นงักงักอยู่นั่นมันไม่วิเวกหรอกนะ ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เข้าทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งใจในภายใน มีความไม่ทำเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารแล้ว มีแต่ปีติและสุขสองอย่างนี่แหละอันเกิดแต่สมาธิอยู่ ต่อไปสูงขึ้นไปอีกเธอก็จะเป็นผู้วางเฉย เพราะนายแล้วนายต่อปีติ ยังมีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย เข้าตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเรียกเธอได้ว่า อุเบกขาสติสุขวิหารี เป็นผู้วางเฉยมีสติ เหินห่างทางข้าศึกปอง เป็นสุขวิหารีอยู่เป็นสุข ข้าจตุรฌานอันไม่มีสุขอันไม่มีทุกข์ เพราะละสุขเพราะละทุกข์ดับโทมนัสโสมนัสปฏิฆะก็ดับไปแล้ว มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขา ดูก่อนพราหมณ์ ในพวกภิกษุที่ยังเป็นเสขะ ยังไม่ได้บรรลุอรหัตมรรค ยังปรารถนาความรู้ที่เกษมจากโยคะ บ่มีความรู้ใดสิเกินกว่านี้ ยังหาความรู้ชนิดอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีอยู่นั่น นี่แหละ เรามีคำพร่ำสอนเห็นป่านนี้ แต่สำหรับพวกภิกษุ ที่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ ธรรมเหล่านี้ย่อมเป็นไป เพื่อความอยู่สบายในปัจจุบันและเพื่อสติสัมปชัญญะ เมื่อพระผู้มีพระเจ้าตรัสแล้วอย่างนี้ โอ้ยเบิ่งเพิ่นหน่อย อ้าปากข้างตาเหลือกเลยไปนะ พราหมณ์ชื่อว่าโคปกะ พราหมณ์ชื่อว่าคณกะโมคคลานะถึงอาการช็อก ว้าย บ่แม่นเพิ่นไปนิพพานหมดทุกผู้ลูกคนละบ่เหรอ สาวกของพระโคดมผู้เจริญ อันพระโคดมผู้โอวาทสั่งสอนอยู่อย่างนี้ ยอมสำเร็จนิพพาน อันมีความสำเร็จสบายหายห่วง หมด ทุกรูปทีเดียวเหรอ หรือว่าบางพวกก็ไม่สำเร็จ บ่ ก็บ่หมดทุกผู้ทุกคนหรอกว่า สาวกอันเราโอวาทพร่ำสอนอย่างนี้ บางพวกเพียงแค่ส่วนน้อยสำเร็จนิพพาน อันมีความสำเร็จสบายหายห่วงเลย บางพวกก็ไม่สำเร็จ มีหยังให้ติดข้า ให้ของแข็งของขา ในเมื่อนิพพานก็ยังมี ทางไปนิพพานก็มี พระโคดมผู้ชักชวนก็มี เราสาวกของพระโคดมอันพระโคดมโอวาทสั่งสอนอยู่อย่างนี้ หัวดื้อหัวลั่น บางพวกเพียงส่วนน้อยจึงสำเร็จนิพพาน อันมีความสำเร็จล่วงส่วน บางพวกก็ไม่สำเร็จ แล้วเพื่อนพากัน ออกไปเที่ยวหากินโปงทางไหน โอ้ถ้าอย่างนั้น เราจักย้อนถามท่านในเรื่องนี้ เจ้าชอบใจแนวไหนให้ว่าไปอย่างนั้นเด้อ ท่านน่ะเป็นผู้ชำนาญทางไปกรุงราชคฤห์ไม่ใช่เหรอ ทางไปกรุงราชคฤห์ลับตาเดินก็บ่หลง แน่นอนเรื่องนั้น ถ้ามีบุรุษผู้ปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ พึงมาในสำนักของท่าน แล้วพูดอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญจงช่วยบอกทาง ไปกรุงราชคฤห์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ท่านมึงบอกเขาอย่างนี้ว่า นี่เด้อพอลุงพระอาวทางนี้เด้อ ทางนี้ไปกรุงราชคฤห์ จงไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่ง แล้วก็จะเห็นบ้านชื่อโน้น ไปตามทางนั้นมีทางเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยว สักครู่หนึ่งก็จะเห็นนิคมชื่อโน้น ไปตามทางนั้นอีกจักบึดหนึ่งแล้วสิเพาะ อีกจักหน่อยก็จะเจอสวนที่น่ารื่นรมป่าที่น่ารื่นรมของกรุงราชคฤห์ บุรุษนั้นอันท่านแนะนำพร่ำสั่งอยู่อย่างนี้ จับทางผิด ให้ออกไปเดินเสียทางตรงกันข้าม เฮ้ย มันคือบ่ถึงนอดอะบัดเนี่ย ต่อมามีบุรุษคนที่สองปรารถนาจะไปกรุงราชคฤห์ พึงมาในสำนักของท่านแล้วถามอย่างนี้ นี่เด้อทางนี้เด้อดอกบักเท้า บุรุษนั้นพึงไปถึงกรุงราชคฤห์โดยสวัสดี เจ้าว่ามันหยัง อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย เมื่อกรุงราชคฤห์ก็มีอยู่ทางไปก็มีอยู่ท่านผู้บอกก็มีอยู่ แล้วเป็นหยัง บุรุษผู้ที่ท่านแนะนำพร่ำสั่งคนหนึ่งจึงจับทางผิดคนหนึ่งจึงไปถึงกรุงราชคฤห์โดยสวัสดี ข้าแต่ท่านผู้โคดมในเรื่องนี้ สิเหตุจังใดใด บอกก็บอกแล้วสั่งก็สั่งแล้ว พระน้อยเองเป็นแค่คนบอกแม่ ดูก่อนพราหมณ์ฉันนั้นเหมือนกัน ในเมื่อนิพพานก็มีอยู่ทางไปนิพพานก็มีอยู่เราชักชวนก็มีอยู่ สิเฮ็ดจังใดเราสิทำจังใด ในเรื่องนี้ เราตถาคตก็เป็นแค่ผู้บอกเหมือนกัน พราหมณ์โคปกะโมคคลานั้นได้ทูลดังนี้ว่า ข้าแด่ท่านโมคโคดม บุคคล จำพวกที่ไม่มีศรัทธา ประสงค์จะเลี้ยงชีวิตด้วยการออกบวช โอ้อวดมีมายาเจ้าเล่ห์ฟุ้งซ่าน ยกตนกลับกอกปากกล้าพูดพร่ำ ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ไม่รู้จักประมาณในโภชนะ ไม่ประกอบความเพียรไม่เครื่องตื่นอยู่ พระคุณท่านเน่าในที่ไสยา คนดื้อคนลั่น ไม่นำพาในความเป็นสมณะ ไม่มีความเคารพที่แรงกล้าในสิกขาประพฤติมากๆประพฤติย่อหย่อนเป็นหัวโจกในทางเชิญแช ส่วนกันเล่นแต่หวยรวยแต่เบอร์ ทอดธุระในทางวิเวกเกียจค้านมีความเพียรเร็วๆ เป็นคนปึกกระหลืนเป็นคนมึน พระสมณะโคดมย่อมไม่อยู่ร่วมกับคนจำพวกนั้น เปรียบเสมือนบรรดาไม้ที่มีรากหอมเขายกย่องกิษณา เขายกย่องกิษณาว่าเป็นเลิศ บรรดาไม้มีกลิ่นหอมเขายกย่องแก่นจันแดงว่าเป็นเลิศ บรรดาไม้ที่มีดอกหอมเขายกย่องดอกมะลิว่าเป็นเลิศชั้นใด บรรดาโอวาทของท่านพระโคดมก็ฉันนั้นเหมือนกัน บัณฑิตกาทั้งหลายกล่าวว่า คักว่าบรรดาธรรม ของครูทั้งหก ธรรมของครูทั้งหก ชื่อว่าธรรมอย่างแพะ หูจักแต่เว้นแต่กรรม มีหลายรับกรรมหลาย แต่วาทะของพระโคดม สูงสุดยิ่งกว่าในธรรมเหล่านั้นจบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ ฟังอรรถกถาอธิบายความนั้นบอกว่า พราหมณ์ได้แสดงว่าปราสาท7 ชั้นไม่อาจสร้างเสร็จในวันเดียว แต่ปรากฏการกระทำไปตามลำดับ พระเวทแม้ทั้งสามก็อาจที่จะเล่าเรียนให้จบได้ในวันเดียว ย่อมปรากฏการกระทำโดยลำดับเช่นเดียวกัน แม้ในวิชาว่าด้วยอาวุธ ชื่อว่านักรบผู้แม่นธนูเนี่ย ก็ไม่อาจที่จะยิงแม่นในวันเดียวเท่านั้น อันม้าอาชาในแสนรู้ถูกเขาฝึกด้วยเหตุใด ย่อมไม่ละเมิดเหตุนั้น เพราะเหตุแห่งชีวิต กุลบุตรผู้ปฏิบัติชอบในศาสนาย่อมไม่ร่วงละเมิด ขอบเขตแห่งศีลฉันนั้นเหมือนกัน ก็เราพระขีณาสพมีสองจำพวกคือสตะตะวิหารี และโนสตะตะวิหารีโอ้ยสองศัพท์นี้ไม่เคยได้ยินไม่คุ้นหู ในพระขีณาสพสองพวกเหล่านั้น พระขีณาสพผู้สตะตะวิหารี แม้กระทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำแล้วก็สามารถอาจที่จะเข้าผลสมาบัติได้ เหตุงานเล็กๆน้อยๆบ่เป็นข้ออ้าง ส่วนพระขีณาสพผู้โนสตตะวิหารีโนเดี๋ยวว่ามันแตกนะ เป็นผู้ขวนขวายในจิตแม้มีประมาณเล็กๆน้อยๆก็ไม่สามารถที่จะแนบสนิทในผลสมาบัติได้ โอ้ยเหตุหยังเป็นข้ออ้างขี้ข้านไร ในข้อนั้นมีเรื่องดังต่อไปนี้เป็นตัวอย่าง ได้ยินว่าพระขีณาสพองค์หนึ่งได้พาสามเณรน้อยผู้ที่เป็นพระขีณาสพองค์หนึ่งไปอยู่ป่าด้วยกันชวนกันไปอยู่ป่าวันเถอะนะ ในการอยู่ป่านั้น เสนาสนะถึงแก่พระเถระ พระเถระ มีกุฏิน้อยอยู่สบาย ส่วนสามเณรไม่มีแม้แต่ที่อยู่อาศัย พระเถระวิตกถึงเรื่องนั้น เสียสติ ไม่อาจกระทำความแนบสนิทในผลสมาบัติได้แม้แต่วันเดียว ส่วนสามเณร ฉันมีฟอเป็นมุง สบายไปสุขลาย ทำเวลาทั้ง3 เดือน ให้ล่วงพ้นไปด้วยความยินดีในผลสมาบัติ ถามพระเถระว่าท่านอยู่ป่านี่เป็นที่สบายหรือเปล่า โอ้ยลากำแพงเอ้ยค่อยเห็นเจ้าลำบาก สติค่อยก็เจิงหมดเลย ไม่ได้เกิดความสุขสบายหรอกสามเณร ดังนั้นเมื่อจะทรงแสดงว่าพระขีณาสพแม้เห็นป่านั้น ก็ไม่อาจที่จะเข้าสมาบัติได้โดยนึกถึงธรรมเหล่านั้น ตั้งแต่ตอนต้นทีเดียวจึงตรัสว่าสติสัมปชัญญะดังนี้เป็นต้นสำหรับรายการธรรมะวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วขอท่านผู้ฟังจงโชคดี